คนวันนี้จะพาทุกคนมากินส้มตำ
รัฐมนตรีแล้ว
นี่ นะคะส้มตำไม่ได้ทำเองนะคะซื้อมาค่ะแต่ก็
ถึงเวลาก็ การจัดขั้วรัฐบาลอาจจะต้องใช้จำนวนที่มากขึ้นอีก
อร่อยอร่อยนะคะ ก็มีส้มตำข้าวเหนียวผักจุๆเยอะๆโอเคนะจ๊ะมาเลยค่ะ
นะครับถ้าเราบอกว่าภูมิใจไทยกล้าทำเขาแน่นอนว่าบวกพรรค วันนี้มันไม่ได้
มาเลยมาเลย
ที่ผ่านมาผมก็เขียนประชาธิปัตย์ก็
มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมา
มีความเป็นไปได้
กินกัน
แล้วถ้ามา
นี่ขนมจีน
เดือนหนึ่งถ้าเรา
ซื้อตำซั่วมากิน
ก็คือว่าพอเราได้รัฐบาล
เอาจุๆขออนุญาตใช้มือนะคะขออนุญาตใช้มือ
รัฐบาลมีเสถียรภาพ
ขออนุญาตถ้าใช้มือแล้วมันจะกินแบบอร่อยอร่อยอร่อยมากๆเนี่ยผักของเราเนี่ยค่ะ
ครม.ต่อไป กระทรวง อาจจะมีปัญหาดังนั้นวันนี้ก็คือว่าแน่นอนภูมิใจไทยกล้าทำพรรคเล็ก
ผักก็งามงาม งามสวยๆเอาเลยนะคะทุกคนมา
แต่ผมคิดว่ายังไม่พอมันต้องมีการดึงอีกพรรคหนึ่งขึ้นมาและวันนี้ความเป็นไปได้มันสูงถึงที่เพื่อไทย
มาเลยสุก มา
นะครับคุณสุโรจน์มองไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของสมการการจัดตั้งรัฐบาล
มาจ้ะ
ผมก็คล้ายๆกับประสิทธิ์นะครับก็ตั้งแต่พูดเลยว่ารอบนี้ก็จะเป็นรัฐบาลที่ภูมิใจไทยเพื่อไทยกล้าทำจับมือกันนะครับทีนี้ถ้าเป็นภูมิใจไทยกล้าเพื่อไทยกล้าทำจับมือกันเนี่ยก็จะมีสส 325นะครับที่ถือว่ามากแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีพรรค
อร่อย
ที่มาร่วมนะครับก็คือพรรคประชาชาตินะครับแล้วก็พรรคไทยรวมพลัง นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพรรครวมไทยพลัง พลังประชารัฐนะครับเศรษฐกิจกับรวมไทยสร้างชาติก็จะมาด้วยเพราะฉะนั้น325เนี่ยนะครับถ้าเกิดบวกพรรคประชาชาติไปอีก5นะครับแล้วก็บวกไทยรวมพลังซึ่งก็คือพรรคของสมาชิกคนหนึ่งของเพื่อไทยเนี่ยนะครับบวกไปอีก
บอกว่า บอกไหมคะว่า
6นะครับแล้วก็บวก
เผ็ดจ้าคะเนี่ย
พลังประชารัฐ
ไป4 5 5 4 5
อีก 4 5 5 5 นะครับ
หรือว่าเรากินเผ็ดไม่ค่อยได้วะ
แล้วก็บวกรวมไทยสร้างชาติอีก2นะครับแล้วก็พรรคเศรษฐกิจใหม่อีก3นะครับตอนนี้เสียงรัฐบาลก็อยู่ที่
ทุกคน
346บวกเสรีรวมไทยไปด้วยก็ได้นะครับไทยภักดีไปด้วยก็ได้โอกาสใหม่ไปด้วยก็ได้อีก3เสียงรัฐบาลตอนนี้อยู่349คือ350
จาก500ถือว่าสูง
Super majority
super majority ปัญหาที่อยู่ก็คือจะแบ่งเก้าอี้ครม.ยังไงใช่ไหมถ้าเป็นสูตรนี้ก็คือ
คำตัดสวด
มันต้องหักโควต้ากันคุณอนุทิน
อร่อย
นะสุภจีเอกนิติไปเพราะฉะนั้น
มากเลย
สูตรนี้นะครับ
หาซื้อๆทุกคน
เศษหน่อยคือจะต้องมี10 สส 13 ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี
บ่ายนี้ต้องจับ ข้าวหน่อยนึง
เครียดเลย
มาก
อร่อยจริงๆค่ะ
แค่ 7แค่ 8
เมื่อก่อนแค่2แค่
ยอด
นี่
8อันนี้คือเครียดนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ใครที่หวังเป็นรัฐมนตรีก็พยายามวิ่งให้ได้เป็นรอบแรกแล้วกันอย่าหวังรอบ 2เดี๋ยวมันมาเป็นคิวไม่ใช่เหมือนเพื่อไทยครับที่รอบที่แล้วมีคนรอคิวแล้วก็รอจน
คำโอโอ โอทุกคน
รัฐบาลไปก็ยังไม่ได้เป็นเพราะรอบนี้13 ต่อ 1เนี่ยนะครับมัน ต้องชิงกันหนักหน่วง มาก
เหมือนกับคนรัฐมนตรีที่จะอยู่ด้วยกันอีกสัก13ตอนก็ได้ลูกเดียวครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ผมก็มองอย่างนี้ด้วยว่าไอ้ศักยภาพอย่างหนึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าเอ๊ะ
สุดยอดสุดยอด
แล้วคุณอนุทินจะใช้กลยุทธ์อะไรในการกระจายที่นั่งของรัฐมนตรีแล้วถ้าเกิดว่ากระจายไปแล้วถ้าเกิดสมมติจะมีการปรับครั้งใหม่จะใช้วิธีแบบเดิมคือขอแลกเปลี่ยนไหมถ้าขอเปลี่ยนก็มีโอกาสรัฐบาลมีโอกาสทำได้หรือจะใช้วิธีแบบพลเอกประยุทธ์คือเอาปรับนะแต่ปรับพรรคใครพรรคมัน
อืม
อย่างเงี้ยครับก็ต้องดูได้หลายอย่างมาก
แซ่บ
ครับแต่ว่าในรอบการเลือกตั้งตั้งแต่ 62 ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอนุทินในเลือกตั้งครั้งแรกก็เป็นพรรคการเมืองที่คะแนนเสียงสูงมาก
แซ่บอีหลี
เกือบแตะ200ใช่ไหมฮะเทียบกับเพื่อไทยที่เป็นแกนนำครั้งที่แล้ว
เผ็ดแต่อร่อย
แล้วก็เทียบกับพลังประชารัฐที่เป็นแกนนำในตอนปี 62 นะอันนี้จะ มีผลให้พรรคส่งพรรคคนเดียวไปคนเดียวนะสวมากขึ้นเพราะว่าพรรคตัวเองก็ส่งสสอยู่แล้ว
อืม อืมสุดยอด ผักก็สดอ่ะ
สสมันไม่เกินครึ่งนะครับ
อืม
เพราะว่าพรรคแบบที่มันเป็นไม่เกินคือที่สันนิษฐานใช้เกินไม่เกินครึ่งนะก็มีโอกาสต่อรองถึงแม้ว่าคือผมเคยทำข้อมูลนะครับว่าตอนก่อนว่าครมสมัยก่อนเนี่ยพรรคที่จะแบบว่าคือเราจะมีพรรคขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก
ครับ
เราก็จะคิดว่าพรรคขนาดกลางเนี่ยจะเป็นพรรคที่พยายามจะต่อรองอยู่เสมอ
อืม
ปรากฏว่าคือผมไปดูผ่านการ
อร่อยทุกคน
ลงมติในสภาอะไรแบบนี้ก็เพราะว่าพรรคที่รู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นเด็กดีเท่าไหร่
ครับ
เล็ก
อืม อืม
ดีกับพรรคขนาดกลางเพราะเขารู้สึกว่าถ้าเกิดกลางให้ฝั่งรัฐบาลเนี่ยมันมีกลางฝ่ายค้านที่พร้อมจะเสียบกลางรัฐบาลให้
เยอะมาก
อ๋อ
ฉะนั้นวันนี้พอเราบอกว่าทั้งกล้าทำและเพื่อไทยมาเพื่อเอามาคานอำนาจกันเองเรารู้สึกว่าทำไปทำมา พอมองพอคิดแบบนี้สองพรรคเนี่ยก็จะเป็นเด็กดีกันทั้งคู่เอ้ยคือไม่ใช่พูดผิดสองพรรคนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กดีกันทั้งคู่เพราะว่ามันไม่มีอะไรกลาง
กินแล้วก็
พรรคฝ่ายค้านแล้ว
อื้อหือ
คือถ้าเมื่อก่อนมันมีอะไรฝ่ายพรรคขนาดกลางหรือพรรคฝ่ายค้าน
คำโตๆอ่ะ
พรรคกลางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็จะเป็นเด็กดีเพราะรู้สึกว่ามันมีตัวแต่วันนี้พอไม่มีเลยแล้วแบบว่า
กินแบบนี้
คือขนาดกลางในที่นี้อย่างน้อยต้องได้เท่ากับพรรค58ที่ว่ากับระดับเพื่อไทย70
ใช่ ฝั่งนี้มันคือมันมีแค่กลางฝ่ายรัฐบาล
มันก็อีกสมการหนึ่งนะครับซึ่งมันคงไม่เกิดแต่ว่าถ้าเกิดพรรคประชาชนก็เป็นแบบพรรคเพื่อไทยรอบที่แล้วคือถึงฉันเป็นที่สองฉันก็อยากตั้งมีอะไรไหม
อืม
การเมืองมันเป็นการเมืองไงแต่ว่าพรรคประชาชนเขาก็มีหลักการไงเขาก็บอกว่าที่หนึ่งก็ตั้งเลยเขาไม่ยุ่งคือถ้าพรรคประชาชนเป็นแบบเพื่อไทยมันก็อาจจะมีสูตรอย่างเช่นพรรคประชาชนใช่ไหมครับ
อืม
เขา118
ครับ
ใช่ไหมครับสมมติพรรคก้าวไกลรวมกับเพื่อไทยรวมกับประชาธิปัตย์และพรรคอื่นๆเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ250 260นะ
อืม
สูตรนี้ก็มีโอกาสเกิดถ้าพรรคอันดับสองไม่ใช่ประชาชนแต่ณเวลานี้คงไม่เกิด
อืม
ใช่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 ก็นั่นก็แปลว่าถ้าเกิดฝั่งที่ไม่ใช่ ตัวใหญ่ เพื่อไทย ก็คือการคานกันทั้งสองฝั่งเลยก็คือว่าสมมติมีแค่สสนะก็250ถ้าส่วนที่เหลือเนี่ยก็คืออีก250สมการกลายเป็น18แต่พรรคประชาชนดันไม่เล่นเกมแบบนั้น
คือวันนี้มันเป็น ไม่พลาดในการคะแนนของพรรคอันดับหนึ่ง
ครับ
แต่ต้องไปดูว่าผลของการสมมุติ คือวันนี้ผมว่าเรื่องกกตมันก็เป็นที่ทำให้ภูมิใจไทยเนี่ยเดือดร้อน คือจริงๆคุณอนุทินควรจะเป็นคนหนึ่งในคนที่มีความสุขที่สุดในประเทศนี้นะ
อือฮึ
คือพรรคก็โตอย่างต่อเนื่อง 62 50 66 80 รอบนี้ประมาณร้อยเท่าไหร่นะ
ครับ อืม เกือบ200 193
193ใช่ไหมตอนนี้ควรจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดแต่ว่าแกไม่ได้มีความสุข 100%
อืม
เพราะว่ามีเรื่องกกตอยู่แล้วพอมันมีเรื่องกกตเนี่ย ไอ้จุดที่เป็นชนวนเนี่ยคือชลบุรีเขตหนึ่งด้วยไง
อืม
มันดันเป็นจุดที่แบบ มันทำให้ภาพแก
อืม
มันก็ทำให้ คน รู้สึกแกว่งแกว่งแต่ต้องย้ำนะครับว่าภูมิใจไทยเขายังไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องการนับคะแนนนะ
ครับ
แต่มันมีความเกาะเกี่ยวไหมเนี่ยมันก็มีตรงเรื่องการเลือกตั้งที่มันมีปัญหาเนี่ยแหละที่มันจะทำให้อารมณ์เนี่ยลูกบอลมันเริ่มฉลับไปยังภูมิใจไทยไง
อืม
เนี่ยคือปัญหาที่คุณอนุทินอาจจะต้องรับไปทั้งที่แกก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
แต่ว่าที่กกตเขาสามารถที่จะ คือตามกฎหมายให้เวลา30วันใช่ไหมฮะในการรับรองซึ่งไปเทียบกับตอนปี6ที่ผ่านมาไม่ได้ใช้เวลาไป
ใช่ใช่
เต็ม2เดือนหรอกอาจจะแค่เดือนเดียวที่ผ่านมาอะไรแบบนี้
อ่ะ อือฮึคือจริงๆที่มีคนพยายามคลี่ระยะเวลาออกมาคือแบบถ้าใช้เวลาทุกอย่างเต็มแม็กซ์เลยเนี่ยคือถึงมิถุนน่าจะคือ100
อ่า
ตุลาผมก็คิดว่าโอ้มันก็นานไป
อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยคือถ้าหากไม่เกิดเหตุการณ์ชลบุรีหรืออะไรมาเนี่ยกกตก็อาจจะเร่งกระบวนการได้
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยกระบวนการเนี่ยผมคิดว่าในที่สุดแล้วความรู้สึกของคนคือโอเคอยากให้มันจบเร็วแต่ถ้าเกิดคำอธิบายสำหรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้ไม่เกิดขึ้นเนี่ยการเร่งกระบวนการมันจะถูกมองเป็นอีกแบบหนึ่งว่าเร่งไปหรือเปล่าด้วยเหมือนกันดังนั้น วันนี้พรุ่งนี้ผมก็ยังจริงๆต้องวันนี้นะขณะที่เรา <laughs> คุยกันอยู่เนี่ยก็อยากรับฟังมากว่าตกลงคำอธิบายคืออะไร นะครับผมคิดว่าผมคิดว่าการเร่งกระบวนการให้รับรองเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันดีขึ้นมันอาจจะเรียกว่ารีบปิดอะไรหรือเปล่า
อืม
ครับสำหรับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันต่อนะฮะเรื่องของสูตรในการจัดตั้งรัฐบาลนะคุณผู้ชมครับตอนนี้พักสักครู่ครับกลับมาเจอกันครับ
ผมขาดร่วงอีกแล้ว ครั้งนี้ย่าไม่ยอมเพราะย่าใช้แพนทีนครีมนวดผมไบโออิกผสานโปรวิตามิน B3 และไบโอตินช่วยให้ผมแข็งแรงขึ้น ช่วยลดผมขาดร่วง 10 เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่ง้อโชค
เหมือนในบัตเก็ตพอดีสำหรับ2คนเพียง 199 บาท ถึง 25
แล้วทุกคน เผ็ดมาก แล้วทุกคนพาทุกคนมากินส้มตำก็ไม่หมดนะคะ กินคนเดียวไม่หมด เอาว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าพาเพื่อนๆกินอะไร อร่อยๆอีก เดี๋ยวจะลงมาให้ดูอีกไหมนะคะ มากฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ